ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้กับผมบูมบูมในเกม Jurassic World Evolution วันนี้เราก็มาอยู่กับ mod กันอีกเช่นเดิมนะครับ หลังจากที่ part ก่อนเราเล่น mod Camp Cretaceous ไปนะวันนี้เราก็จะมา เล่น mod ที่เกี่ยวกับหนังบ้างนะครับ เป็น mod เสียง ซึ่ง mod ที่ผมเอามานะครับ ก็จะเป็นการแก้ไขเสียงร้องของ T-Rex แล้วก็ Spino จากเกม Jurassic World Evolution นะครับ ให้กลายเป็นเหมือนกับ เสียงร้องของพวกมันนะฮะในไตรภาค Jurassic Park นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเราต้องมาปล่อย T-Rex ที่เราสร้างไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น T-Rex จาก แฟรนไชส์ Jurassic Park The Lost World ภาค 2 นะฮะ ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าบัคนะครับ ที่หมายถึงกวางตัวผู้ หรือว่าสัตว์ตัวผู้นะครับ เสียงร้องตอนเปิดตัวก็เป็นเสียงร้องหลักของ T-Rex ในแฟรนไชส์นี้นะ เดี๋ยวเรามาดูรูปร่างของมันดีกว่านะครับ ยังไม่เคยรีวิวเจ้าบูเลย เสียงร้องนี่ผมชอบมากเลยนะ เสียงร้องจาก The Lost World ตัวนี้ก็มีการลงสีใหม่นะครับ ซึ่งผมใส่ mod เหมือนกัน เดี๋ยวแปะ mod ให้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากได้สีแบบในหนังนะ จริงๆมันก็มี DLC ของ Return to Jurassic Park นะครับ ที่เขาทำมาให้ครบเลยนะครับ มี T-Rex ทุกตัว แต่ว่าผมว่าสีมันยังไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะ ก็เลยต้องโหลด mod นี้มาใส่นะครับ สำหรับ mod นี้ก็ T-Rex ตัวนี้นะครับ เจ้าบัคเนี่ย ในหนังมันจะมีรอยแผลที่ปากนะ เป็นรอยข่วน เหมือนกับโดนเมียตบ <laughs> น่าจะใช่นะครับ แต่ว่า mod นี้เนี่ยเขาไม่ได้ใส่รอยแผลมานะ มันจะมีให้เลือกโหลดนะครับ ไอตัวที่มีรอยแผลก็มีเหมือนกัน แต่ว่าผมว่าสีมันยังไม่เหมือนเท่าอันนี้นะ ก็เลยเอาอันนี้ดีกว่า ตัวนี้ก็เป็น T-Rex ที่ผมชอบอีกตัวนะครับ ผมชอบทั้ง 3 ตัวเลยนะ ในแฟรนไชส์ Jurassic Park นะ แต่ว่า ถ้าถามว่าชอบภาคไหนที่สุดนะครับ ผมก็ชอบ The Lost World มากที่สุดนะ แล้วเมื่อไหร่มันจะร้องวะเนี่ย <laughs> มารีวิวเสียงร้อง เฮ้ย ได้อยู่อะ เดี๋ยวรอฟังไปเรื่อยๆนะ มันก็จะร้องตามใจของมันนะครับ เราไม่สามารถบังคับมันได้ แล้วมันจะกินอะไรบ่อยจังวะเนี่ย เมื่อกี้ก็กินไปแล้วนะ สงสัย หิวจัดนะครับ ตั้งท่าแบบนี้เหมือนจะร้องแล้วเนี่ย อันนี้เป็นเสียงจาก The Lost World นะครับ โอเค ตอนนี้เรามาปล่อยคู่ของมันนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าโด ที่แปลว่ากวางตัวเมียหรือว่าสัตว์ตัวเมียนะครับ ตัวนี้ก็เป็นภรรยาของเจ้าบัคนะครับ ที่เจ้าบัคเกรงกลัว <laughs> ใช่ไหมน่าจะกลัวนะครับ ดูจากรอยแผลที่ปากเนี่ย ของเจ้าบัคในหนังนะ ก็เขาเซทานกันเล่นๆนะว่าเจ้าบัคเนี่ยน่าจะโดนเจ้าโดนะครับ ใช้กรงเล็บ2 นิ้วเนี่ยตบเข้าที่ใบหน้านะ <laughs> สันนิษฐานเล่นๆนะไม่น่าใช่ความจริงนะมันน่าจะไปสู้กับใครมาหรือเปล่าเนี่ย สำหรับเจ้าโดนะครับก็จะมีลำตัวสีน้ำตาลอ่อนนะครับ มันจะจืดกว่าเร็กซี่เล็กน้อยนะครับ แต่ก็คล้ายๆกัน ถ้าใครจำได้นะครับ เจ้านี่ก็จะมีลูก กับเจ้าบัคด้วยนะครับ คือเจ้าจูเนียร์ มีบางคนสันนิษฐานนะครับว่าเจ้าจูเนียร์คือ T-Rex ในภาค 3 ที่โดนสไปโนหักคอนะครับ ซึ่ง มันไม่ใช่นะครับ <laughs> คนละตัวนะ ตัวนั้นมีชื่อว่าเจ้าบูนะครับ แล้วก็มีบางคนสันนิษฐานอีกว่า เจ้าบัคแน่ๆเลยที่โดนหักคอนะครับ เพราะว่า มันมีรอยแผลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ให้มันร้องก่อนนะ ก็มีบางคนสันนิษฐานนะครับว่าเป็นเจ้าบัคที่โดนหักคอนะครับ เพราะว่ามันมีแผลที่ปากเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่เช่นกันนะ อันที่จริงรอยแผลที่ปากของเจ้าบัคแล้วก็เจ้าบูนะครับที่มันมีเหมือนกัน เพราะว่าผู้กำกับนะครับเขาใช้หุ่นตัวเดียวกันนั่นเองนะ โอเค ต่อไปเราไปดูไดโนเสาร์อีกตัวนะครับที่เป็นตัวร้ายจาก Jurassic Park ภาค 3 นะครับ แน่นอนนะครับมันคือเจ้าสไปโนซอรัส ตัวนี้ก็ได้ทำการปรับเสียงให้เหมือนกับในหนังเรียบร้อยนะ เรามาฟังกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง เสียงแบบนี้มันใช่เลยนะครับ เสียงเดิมจากในเกมเนี่ยมัน ไม่ค่อยเหมือนนะครับ มันต้องแบบนี้อ่ะ มันถึงจะสะใจนะ ตัวนี้ก็เป็นไดโนเสาร์ที่คนรักแล้วก็เกลียดเยอะด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันไปฆ่าขวัญใจหลายๆคนนะครับ ก็คือเจ้าบู T-Rex จากภาค 3 นะครับ จริงๆตอนเด็กผมก็เคยเกลียดตัวนี้เหมือนกันนะ <laughs> ตอนที่มันฆ่า T-Rex นะ รู้สึกว่าเอ้ยไอ้บ้านี่มันเก่งมาจากไหนวะ แต่พอเราแบบดูซ้ำไปหลายรอบนะครับ ก็รู้สึกว่า หลงเสน่ห์เหมือนกัน แต่กลายเป็นว่านะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยก็ชอบมันเท่าๆกับ T-Rex เลยนะ แล้วก็อยากให้มันปรากฏตัวใน แฟรนไชส์ของ Jurassic World ด้วยนะครับ โคตรอยากให้ออกมาเลยอะถ้าออกมานี่แบบโอ้โห ดีใจน้ำตาไหล วิ่งรอบโรงหนังเลยอะ ตอนนี้เขาก็มากินปลานะครับ ยังไม่ค่อยอยากจะโชว์พลังเสียงเท่าไหร่นะ กลัวเรารู้ว่าเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนเลยไง กินปลาเข้าไปตัวที่2นะครับ อาจจะยังกินอีก มาดูการล่าของเขานะครับ เรียบร้อยจับได้แม่นมากนะ ถึงมันจะรูปร่าง ไม่อัปเดตนะ แต่ว่าผมก็อยากเห็น รูปร่างของมันแบบนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะ ให้มันโผล่ในแฟรนไชส์จูราสสิก หรือจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ขอให้มีเค้าโครงเดิมแบบว่าให้เป็นรูปร่าง สีเหมือนเดิมก็ได้ หรือว่าดวงตาเหมือนเดิมนะครับ เท่านี้ก็พอใจแล้ว แต่อย่าเอามาตายนะ <laughs> อย่าเอามาแบบให้ T-Rex ล้างแค้นอะไรเงี้ย ไม่เอานะ ตอนนี้เหมือนจะมานอนนะครับ <laughs> ยังไม่อยากร้องนะ เวลานอนนี่ก็ดูน่ารักดีนะ ดูเขาจะโชว์พลังเสียงแล้วนะครับ เสียงนี่มันบาดเข้าไปอะ คือมันบาดเข้าไปในหูเลยอะ ถือว่าเป็นเสียงไดโนเสาร์ที่ออกแบบมาได้เท่อีกตัวเลยนะครับ มีใครเป็นเหมือนผมไหม แค่นั่งฟังเสียงมันก็ฟินแล้วนะครับตอนนี้ เหมือนจะเบิ้ลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเสียงของเจ้าสไปโนซอรัสนะ ปิดด้วยเสียงหลักสวยงามนะ ก็เดี๋ยวต่อไป ผมจะเอาใจ service แฟนๆของสไปโนแล้วก็ T-Rex กันหน่อยนะครับ ผมว่าหลายคนน่าจะอยากเห็นนะครับ กับการ rematch ครั้งสำคัญของสไปโนซอรัสแล้วก็ T-Rex นะ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไป rematch กันเดี๋ยวมาดูเจ้านี้กันก่อนนะครับ ตัวที่เราจะมาสู้นะครับก็คือเจ้าบูจาก ภาค3นะครับที่มันโดนหักคอไป ตัวนี้ที่บอกคนสับสนเยอะนะครับเพราะว่ามันสีเหมือนกับเจ้าบัคเลยนะ แต่ว่าผมว่าสีเจ้าบูมันจะเขียวกว่านะครับ สำหรับเจ้าบูนะครับมันก็จะเป็นตัววัยรุ่นนะฮะ มันไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการล่าแล้วก็ในการต่อสู้นะครับทำให้ภาค3มันแพ้ไปอย่างง่ายดาย แต่จริงๆมันเกือบชนะแล้วนะ มันกัดคอสไปโนได้นะครับแต่ว่ามันพลาดท่าเนี่ย โดนสไปโนที่มีประสบการณ์มากกว่านะครับสะบัดตัวแล้วก็ กัดคอมันกลับนะ ทำให้ หลังจากนั้นมันก็จบชีวิตในภาค3ไปเนี่ย ตอนนั้นจำได้ว่าภูมิกับนี่ก็โดนถล่มยับเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราไปปล่อยเจ้าคู่ปรับของมันเลยดีกว่านะครับสไปโนจากภาค3รู้สึกว่า part นี้จะมีแต่ไดโนเสาร์จากไซส์ B ทั้งหมดเลยนะครับ ออกมาแล้ว ก็มาดูกันนะครับว่าเจ้าบูจะล้างแค้นได้หรือไม่เนี่ย เมื่อกี้ผมลืมตั้งค่าให้มันสู้กันนะ <laughs> เจ้าบูเดินหนีเลย มา ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างมองหน้านะครับวิ่งใส่กันแล้ว เราก็มาลุ้นช่วยกันนะครับ เจ้าบูกัดไปหนึ่งทีนะครับ เจ้าสไปโนกัดกลับนะ สูสีว่ะ เวลามันสู้กันมันก็รู้สึกจะร้องบ่อยนะครับ สไปโนได้เบิ้ลนะครับ T-Rex ว่าไง T rex ร้องใส่นะครับเจ้าบู และก็กัดกลับได้หนึ่งทีนะครับ ไม่โกง เสียงร้องนี่มาเต็มเลยนะ รู้สึกว่าตอนนี้สไปโนจะเป็นฝ่ายถอยออกมาก่อนนะครับ น่าจะพักยก เจ้าบูนะครับก็ มีบาดแผลขึ้นเต็มตัวเลยนะ T-Rex ในเกมนี้จะกัดแรงกว่าสไปโนนะครับ แต่ว่า ความอึดของมันจะน้อยกว่านะส่วนสไปโนกัดเบากว่าแต่ความอึดเยอะกว่านะครับถือว่าสูสีกัน ซึ่งผมก็ไม่ได้ปรับอะไรนะ ผมทำให้ เป็น status ดั้งเดิมของมันเลยนะครับ ไม่ได้ปรับอะไร ก็ <laughs> สำหรับคนที่เป็นแฟน T-Rex แล้วก็สไปโนนะครับอย่าดราม่านะนี่มันเป็นแค่เกมนะครับผมอยากทดสอบเฉยๆว่ามันจะสู้กันแล้วเป็นยังไงนะเหมือนกับในหนังนะที่สไปโนเป็นฝ่ายชนะเนี่ย โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมก็เชียร์ทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าผมชอบ ทั้งสไปโนแล้วก็ T-Rex เท่ากันนะ ยังไงก็ดูกันเพื่อความสนุกนะ ตอนนี้รู้สึกว่า T-Rex จะตื่นแล้วนะครับหลังจากที่นอนพักผ่อนนะ เลือดน่าจะเพิ่มมานิดนึงนะครับแล้วก็สไปโนก็กินอาหารด้วยนะ ถือว่าต่างฝ่ายต่าง ฟื้นฟูเลือด กันได้นะ รู้สึกว่าเจ้าบูนะครับแผลเขาจะชัดเจนกว่านะ แผลเยอะกว่านะครับ ตอนนี้ก็ต่างฝ่ายต่าง บาดเจ็บทั้งคู่นะครับ ไม่น่าจะกลับมาสู้กันแล้วสไปโนตั้งท่านะครับ มาดูกันยก2จะจบได้หรือไม่ เป็นสไปโนที่ได้กัดอีกครั้งนะ T-Rex จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเจ้าบูไม่กัดกลับนี่ มันอาจจะตายได้นะเพราะว่าสไปโนดูยังสดอยู่เลยนะ ได้กัดบ้างนะครับ แต่ว่าสไปโนนี่ แผลไม่ค่อยเยอะ แต่เริ่มเห็นละ รู้สึกว่าจะ พักยกกันอีกแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยไม่มีกอดดิ ไม่ใช่มวยนะเว้ย จะกอดคอตีเข่าไม่ได้นะ แยกกันพักยกก่อนนะครับ ยกที่3นะครับ เหมือนศึกนี้จะยืดเยื้อ รอบนี้จะจบหรือไม่เนี่ยมาลุ้นกัน เอาสไปโนได้กัดอีกแล้วนะ T rex เจ้าบูนะครับสภาพยับมากสไปโนยังดูดีอยู่เลยอะ ถ้าบูไม่ทำอะไรนะก็อาจจะแพ้ได้นะครับตอนนี้ เลือดน้อยกว่านะ เจ้าบูได้กัดกลับบ้างแล้วนะ แล้วก็ดูเหมือนจะ พักยกกันอีกแล้ว <laughs> ทำไมพักบ่อยจังวะ เอาเว้ย มองหน้ากันแล้วนะ หวังว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้าย ให้มันจบที่รุ่นเรานะ เอ๊ะคุณ ยังไงฮะเจ้าบูจะตอบโต้ได้หรือไม่นะครับสไปโนนี่ยังดูดีอยู่เลยนะ เหมือนเดิมของเขาเนี่ยแผลไม่ขึ้นตัว แต่บูนี่แผลชัดมาก เอ้า เหมือนเกมจะพลิกหรือเปล่าเนี่ย บูได้กัดกลับสไปโนน่าจะโมโหใหญ่แล้วเนี่ย ตอนนี้ดูเชิงกันอยู่นะครับ มองหน้ากัน เอาสไปโนได้เบิ้ลนะครับยังไงเนี่ย แต่ว่าบูยังยืนได้อยู่นะครับ ยังมีโอกาส จะล้างแค้นได้หรือไม่ ถ้าสไปโนได้กัดอีกนี่น่าจะจบเนี่ย ลุ้นมากตอนนี้ เรียบร้อยนะตอนนี้สไปโนไม่ไหวแล้ว เกมพลิกเฉย เรียบร้อยนะ เจ้าบูก็สามารถล้างแค้นได้เฉยเลย ตอนแรกนึกว่าจะแพ้แล้วนะเพราะว่ามันแผลขึ้นเต็มตัวนะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะรอดมาได้นะครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะตายเลยนะ แต่จริงๆถ้ามันโดนกัดอีกทีนึงมันก็น่าจะตายเหมือนกันนะสำหรับเจ้าบูนะ แต่ว่า มันไวกว่านะครับมันถึงเป็นฝ่ายชนะ ก็ ถือว่าเป็นการต่อสู้ที่สมศักดิ์ศรีนะ และรางวัลของผู้ชนะก็คือ พาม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  แพ็กเกจเที่ยวนอกกรงตลอดชีพ <laughs> มา มีบุฟเฟ่รออยู่ข้างนอก นี่ฮะมีให้เลือกหลายแบบหลายรสชาตินะครับ ทั้งคนงานทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็นักวิทยาศาสตร์นะ อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าบูนะครับจะ เลือกชิม ชือดุนชือดุนชือดุนเอ้า หยุดทำไมเนี่ย โอ้โหแล้วจะมานอนเฉยเลยนะ <laughs> มันใช่เวลาไหมเนี่ย เจ้าบ้านี่อุตส่าห์ปล่อยมากินคน เดี๋ยวปิดกรงก่อนครับ ที่นี่ออกมาแล้วห้ามเข้า เข้าได้เอ้ยออกได้แต่เข้าไม่ได้ แล้วนอนสบายใจด้วย นี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดใช่ไหม อย่านะ นั่นไง มันอยากเข้ากรงนะ อะไรวะเนี่ยปล่อยมากินคน อยากเข้ากรงเฉย นั่นแหละนั่นแหละเดินไปทางนั้นแหละ กลับใจยังทันเจ้าหนู นายยังกินคนได้นะ มันยังไม่สายที่จะกลับตัว เฮ้ยไอ้สองคนนั้นเป็นไง นั่นแหละไอ้ตัวนั้นแหละ ยืนอยู่กลางถนนนะ นั่นแหละบู เลือกได้ดีนี่ เลือกหมอซะด้วย สงสัยชอบกินอะไรที่มันสะอาดอะ <laughs> ถูกหลักอนามัย มา จะกินด็อกเตอร์นะครับ คนหนึ่งวิ่งไปนะอ้าวตัวนี้สะดุด เรียบร้อยนะ งับ เวลาเห็นไดโนเสาร์กินคนนี่รู้สึกว่าจะ ฟินยังไงไม่รู้ <laughs> ปกติเขาเชียร์ให้คนรอดนะแต่เรานี่เชียร์ให้ไดโนเสาร์กินคน โอเคสำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อไปก่อนแล้วกันนะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามกันด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ